สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้แซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ แซมจะพามาเดินชมรถที่โกดังเทพารักษ์กันนิดนึงนะครับ ช่วงปลายเดือนแบบเนี้ยมันมีอะไรจอดอยู่กันบ้างนะครับ มีราคาเท่าไหร่อะไรกันบ้างนะครับ แต่แซมอาจจะไม่ได้บอกครบทุกคันนะครับ เนื่องจากว่ารถจอดค่อนข้างเยอะนะ แต่แซมจะบอกเป็นบางคันที่แซมคิดว่ารถสวยๆไม่น้อยๆนะครับผมจะพาชมกันตั้งแต่ทางเข้าโกดังกันเลยนะครับผมนี่นะ อันนี้คือทางเข้าโกดังเทพารักษ์นะครับ ข้างหน้านี้คือโกดังเทพารักษ์นะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ โกดังเทพารักษ์จะติดกับธนาคารกรุงเทพอันนี้นะครับ ติดกันเลยนะ เป็นรั้วอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ กำแพงสีขาวข้างหน้าโกดังจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ แบบนี้นะ นี่นะ นี่ครับ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะ นี่ ถนนข้างหน้านี้คือถนนเทพารักษ์นะครับผม สี่แยกคลองขุดอยู่ด้านหน้านี้นะครับ นี่ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจากสี่แยกนี้คือจะไปบางปูนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ยจะขึ้นทางด่วนไปพระราม2หรือว่าไปแยกไปบางปะอินก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาไปกิ่งแก้วไปมูลนิธิปอเต็กตึงพวกนี้นะครับ นี่นะ มาไม่ถูกยังไงโทรมานะ เบอร์แซมก็ 0863543692 นะครับ เบอร์นี้สามารถเอาไป add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแซมแชร์ location ไปให้นะ นี่ อันนี้คือเป็นลานจอดที่ให้กับผู้มาติดต่อมาชมรถนะ ด้านขวามือเช่นกันนะ ส่วนตรงโล่งๆตรงนี้คือเป็นรถที่เตรียมนำไปปรับสภาพนะครับ ที่คุณลูกค้าจองไว้แล้วนะ แล้วก็อันนี้เพิ่งเอาออกมาจอดนะครับผมจะเป็น Toyota Altis ทั้งหมดเลยนะครับผมที่โกดังเทพารักษ์นะ จะเป็น Altis 1.6G ปี 2019 นะครับ ราคาเท่ากันทั้งหมดครับ 49,000 บาทนะครับผมนี่นะ เป็นรถจากหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับ อย่างกทนี้ 7600 เนี่ยคันนี้เลขไมล์อยู่แสนไม่ข้าม120,000ประมาณ 110,000 กว่านะ ส่วนคันนี้ไมล์น้อยครับกท7587 เลขไมล์อยู่ 71,000 นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะ อันนี้ก็เลขไมล์ใกล้เคียงกันครับ 110,000 เช่นกันนะครับ ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ 129,000 นะครับ อันนี้ 130,000 140,000แล้วคันนี้นะครับ แล้วก็จะมี 1.6G ติด CNG นะครับ คันนี้มาคันหนึ่งปี 18 นะ คันนี้เลขไมล์ 41,000 นะครับ ราคา 40,000เลขไมล์ 41,000 ราคา 369,000 นะ คันนี้คันเดียวนะครับ ที่เป็น CNG นะ เครื่อง 1,600 G ตัวท็อปนะครับผม คันนี้เลขไมล์ 175,000 ครับ ส่วนคันนี้ไมล์น้อย 51,000 ติดจองไปแล้วนะ ทั้งหมดนะครับ 1.6G ที่ไม่ใช่แก๊สเนี่ยราคา 409,000 บาททั้งหมดนะครับ นี่นะ มา ต่อมาเดี๋ยวแซมพาไปดูตัวบานสไลด์กันนิดนึงนะครับ เป็นของ dmax 1.9 นะครับ ปี 19 นะ บานสไลด์นะ นี่ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ ปี 19 นี่ บานสไลด์นะ นี่ ปี 19 นะครับ 1.9 ราคาเริ่มต้นก็อยู่ 239,000 นะครับ จนถึง 279,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์แล้วก็ เกรดรถสภาพรถนะครับผมหลังอย่างเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ย ทั้งหมดหลักๆเนี่ยจะมีเลขไมล์หลักหมื่นซะเยอะเลยก็อยู่ 270,000 กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน 280,000 นะ ส่วนถ้าเป็นปี 20 จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือปี 20 จะเป็นตู้ทึบ แคลรี่บอยนะครับ ปี 20 ราคาเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ 309,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นปี 20 สังเกตง่ายๆครับ หน้านี้คือหน้า 20 ส่วนหน้านี้คือหน้าปี 2019 นะครับผม เนี่ยจะมีจอดอยู่เต็มเลยนะ เนี่ย เต็มเลยนะครับ นี่ข้างหน้านี้นะครับ นี่นะ เราก็จะมี หลุดมาคันนึงนะครับ จะเป็นตัว4ประตูตัวเตี้ยนะครับ คันนี้ปีถ้าจะไม่ผิดจะเป็นปี 2022 นะครับ เกียร์ออโต้ตัวเตี้ย เป็นรถสีขาวนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าลอกออกมาก็คือจะเป็นสีขาวแหละ เนี่ยครับ เห็นไหมพอลอกออกมาเนี่ยมีแกนแกะแล้วนิดหน่อยแล้วเป็นสีขาวนะครับ ปี 22 ราคาไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะ ใครสนใจก็ลองแคปมาทักมาหาแซมได้นะครับผม นี่ เราก็จะมีกลุ่มรถสีฟ้าจอดหลบอยู่ประมาณ 2 คันนะครับ ปี 17 ราคา 200,000 กลางนะ เนี่ยปี 17 เลขไมล์ 6-7 หมื่น เนี่ยปี 17 นะครับ เนี่ยจะมีอยู่ 2-3 คันเนี่ย ครับ 3 คันนี้นะ 200,000 กลางไม่ข้ามนะครับ เนี่ยปี 17 แคปปี 17 นะครับผม นี่นะ มาเดี๋ยวแซมพามาดูอันนี้ก่อน ส่วนใครอยากได้เกียร์ออโต้ราคาสบายกระเป๋านะครับ แซมแนะนำ เป็น ถ้าไม่ติดเรื่องสีนะครับ แซมแนะนำเป็นกลุ่มนี้นะครับ แบบเนี้ย ปี 19 เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคา 49,000 เท่านั้นเองนะเนี่ยเลขไมล์หลักหมื่น 49,000 อย่างเงี้ยครับ เป็น4ประตูตัวเตี้ยหน้า Z นะครับปี 2019 นี่แต่ว่ารถเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ เพราะว่ากลุ่มเนี้ยวิ่งน้อยเลขไมล์น้อยรถไม่ช้ำรถไม่โทรมนะครับ แล้วที่สำคัญราคา จับต้องได้ด้วย 49,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวแซมมีแนะนำอยู่คันหนึ่งนะเดี๋ยวแซมพาไปดู มา เดี๋ยวเดินกันทั่วเลยละกันไม่ได้มาอัปเดตมานานละนะครับ เพราะว่ารถมันมีเข้าออกอยู่เรื่อยๆนะครับแซมก็เลยไม่ได้อัปเดตสักเท่าไหร่ นะครับผม ส่วนใครหาแครี่บอยเป็นแบบกระจกก็มีนะครับเป็นปี 19 แบบเนี้ยเลขไมล์อยู่แสนต้นๆนะครับ ราคา 299 นะครับปี 19 นะครับแบบนี้ 299 นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วน revo พวกนี้จะเป็นหน้ารู้สึกจะเป็นหน้าปี 2021 หรือ 22 เนี่ยแหละ จะเป็น ตู้มีเนียม แบบนี้เลขไมล์ประมาณ100,000นะครับแต่ราคาแซมไม่มั่นใจนะว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ revo แบบนี้ก็มีเนี่ยตู้อะไรโลจิสติกเนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยรถเพิ่งเข้าเลยยังไม่เก็บงาน นะครับดูเลขไมล์อีกนิดนึง เลขไมล์120,000มีปีบอกด้วยเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้บอกปีนะครับแต่ภาษีต่อแล้วไม่แน่ใจนะแต่แสดงว่าไม่พ้นปี 20 หรือ 21 นี่แหละนะครับ ส่วนอันนี้ตัวติด LPG นะครับขายแล้วนะครับผม ขายแล้วนะครับตัวนี้ขายแล้ว นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูรอบๆเลย นะเนี่ยแถวนี้ก็โล่งๆแล้วนะครับปลายเดือนรถออกไปเยอะแล้ว นะ นี่ก็เป็นปี 20 หลบเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ20 ตู้ทึบ นะ ก็ราคากลุ่มนี้จะเริ่มต้นอยู่309นะครับจนถึง329นะครับขึ้นอยู่กับ เกรดรถขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะแบบนี้นะมีให้เลือกเยอะเลย นี่ก็เป็นบานสไลด์เช่นกันนะ อันนี้จะเป็นตัว LPG ครับเนี่ยครับพอปรับสภาพมาก็จะหล่อๆแบบนี้แหละนะครับแบบนี้เลย นะ แซมพามาแนะนำ ออโต้ตัวเตี้ยคันหนึ่งดีกว่าเลขไมล์ 29,000 เองไมล์น้อยที่สุดแล้วแล้วรถสวยสุดละ แซมเคยถ่ายคลิปไว้แล้วด้วยคันนี้กทนี้เลย เนี่ยกทนี้เลยครับ9391เลขไมล์ 29,000 ราคา 409,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับ ส่วนกลุ่มเนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 หน่อยๆเนี่ยตัวเนี้ยปี 2020 หรือ 21 เนี่ยแหละอยู่น่าจะ 300,000 ไม่ข้าม 300,000 กลางนะครับแต่ว่ามันเป็นกลุ่มป้ายฟ้านะครับป้ายฟ้าก็คือ จดนั่ง2แถวนะครับผมแต่ข้อดีก็คือว่าภาษีถูกมากครับปีละ 1,600 นะแต่กลุ่มป้ายฟ้ากระบะแบบนี้ต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับต้องแจ้งก่อนนะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์เขามองว่าเป็นเหมือนดัดแปลงเชิงพาณิชย์นะครับไม่เหมือนกลุ่มรถตู้นะต้องแจ้งก่อนกลุ่มป้ายฟ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับสำหรับรถกระบะแต่ถ้าเป็นรถสีฟ้าแบบเนี้ย จัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับจัดได้ปกติ นะครับ มาต่อ นี่นะ ก็จะค่อนข้างโล่งครับปลายเดือนเนี่ยรถออกหมดรอรถที่จะเข้ามาใหม่ นะครับช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนนะที่มีกลุ่มเข้ามาใหม่ที่แซม ได้ข่าวมานะครับก็คือจะเป็น4ประตู เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับเครื่องรู้สึกจะเป็นเครื่อง 2.8 นะครับมีเข้ามาแล้ว นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มีติดจองไปแล้วบางคันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นรถ4ประตูออโต้นะ ไม่น้อยๆน่าจะน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปีใหม่แน่นอนเนี่ย ปี 22 หน้าหล่อนะครับอันนี้พวกกลุ่มหน้าหล่อมีอยู่3คัน นะครับ ส่วนหน้ายาวอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี 19 นะครับ ราคาประมาณ1ล้านหน่อยๆนะครับ1ล้านนิดๆนะหน้ายาว นี่นะ โอ้มีแคมรี่หลุดมาคันหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีกับราคาเท่าไหร่นะยังไง สอบถามแซมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับแคปมานะ นี่ เนี่ยมีตู้มีเนียมเข้ามาเพิ่มเติม Honda City ตัว 1.5 SV Plus นะครับก็มีนะ ส่วนแคมนี้ไปแล้วครับลูกค้าจองแล้วนะครับคันนี้ 2.5G ปี 18 เลขไมล์ 100,000 ราคา 700,000 เองไปแล้วนะครับ Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ Fortuner 2 คันนี้เป็นสีดำเข้ามาใหม่ยังไม่มีราคานะครับ มี 2 คันนะครับ เลขไมล์อยู่ขอดูเลขไมล์ก่อน โอ้มองไม่เห็นนะครับไม่เห็นเลขไมล์รถมันล็อกนะครับเขายังไม่ให้เบิกกุญแจรถเพิ่งเข้าเนาะ มีอยู่2คันนะครับยังไงเดี๋ยวรีบอัปเดตไปเลย เนี่ยมีอยู่2คันตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ 130,000 นะครับราคา469นะครับสำหรับคันนี้นะ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ ส่วนคันนี้เป็น Altis 1.6G ปี 2019 นะครับ เลขไมล์อยู่แสนกว่านะครับสำหรับคันนี้นะ ราคาอยู่ 4 กลางนะครับ แล้วก็จะมี Smart Cab วันนี้ปี 2017 เลขไมล์ 250,000 นะครับ คันนี้นะ ราคา 279 นะครับ เป็น Smart Cab เลขไมล์เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ารถสวยนะครับ แซมดูแล้วรถสวยราคา 279 เลขไมล์ 250,000 เลขไมล์กับราคาแทบใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่ครับคันนี้นะ มี Camry 2.0G ครับ คันนี้เลขไมล์ 169,000นะครับ 2.0G เนี่ย อ๋อเลขไมล์ 161,000 นะครับ นี่ ราคาอยู่ 7 กลางนะครับ สีดำ 169,000นะครับ นี่เนี่ยที่แซมบอก <coughs> มี Fortuner อีกคันหนึ่ง รถเพิ่งเข้ายังไม่ทราบราคานะครับ แต่ว่าแซมทราบแล้วคือคันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปี 2020 2.4 ตัวท็อปนะครับ ขับ 2 เลขไมล์อยู่ 120,000 ราคา 959 นะครับสำหรับคันนี้นะ แซมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปเมื่อวานเลย นะครับ ราคา 959 นะครับ รถสวยๆครับคันนี้นะ รถสวยปี 20 2.4 ตัวท็อปนะครับ มีหน้ายาวอีก 2 คันนะครับ เกียร์ธรรมดาปี 19 นะครับ หน้ายาวนะ แล้วก็มีคันนี้ลูกค้าเตรียมรับรถแล้วนะครับ เหลือแค่ปรับเหลือแค่ขัดสีเคลือบสีให้ อันนี้คือลูกค้าซื้อออนไลน์นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมรับรถวันเสาร์นี้นะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เหมือนเดิมครับแซมก็ดูรถให้เหมือนเดิมนะ เป็น รุ่นยอดฮิต ราคาแคมเปญพิเศษจริงๆนะครับ 329 เท่านั้นเอง 4 ประตูตัวเตี้ยนะ มาดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แคป 4 wheel ที่แซมเคยบอกว่ามีหลุดจอง 3 คันตอนนี้ ว่างเหลือแค่คันเดียวนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ขายดีมากครับ ถ้าเป็นตัว 4 เนี่ยไปหมดเลยนะครับ นี่นะเนี่ยตัว 4 เนี่ยนะครับ เตรียมส่งมอบแล้ววันพรุ่งนี้นะ มาต่อแถวสุดท้ายละ ยาริส จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ราคาถูกมากครับปี 2016 นะคันนี้ยาริสเลขไมล์ 160,000 ราคา 209 เท่านั้นเองติดจองแล้วนะครับ ยินดีกับลูกค้าด้วยไวจริงๆครับ ราคา 9,000 บาทเท่านั้นเองนะ เนี่ยตรงนี้เคยจอด 4 wheel ไปหมดแล้วนะไปหมดแล้ว แล้วก็จะมีเข้ามาใหม่เพิ่มเติมตัวนี้ครับ Vios นะครับ 1.5 เป็นตัว J นะครับ จะมีเข้ามาน่าจะประมาณ 10-20 คันนะครับ อย่างดูคันนี้เพิ่งเข้ามา เลขไมล์อยู่ 87,000 นะครับ รถปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย รถปี 2020 นะครับ ในเล่มจะลงน้ำเงินดำหลายสีนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นสติกเกอร์นะ รถจริงๆมันเป็นสีเงิน พอเราลอกออกเนี่ยต้องแก้เล่มนะครับ นี่เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะ พอแก้ลอกออกปุ๊บเนี่ยก็จะแก้เล่มนะ เพิ่งเข้าเลย 1.5J จะเข้ามาเพิ่มเติมประมาณเกือบ20 คันนะ Vios นะครับ ตัว J ไม่น่าจะหลักหมื่นทั้งหมดนะ ทยอยเข้ามาสิ้นเดือนถึงต้นเดือนนะครับ นี่แล้วก็จะมีกลุ่ม Smart Cab ปี 2020 แบบนี้นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ แบบนี้ Smart Cab ราคาอยู่ 409,000 บาทนะครับ แซมเพิ่งปล่อยไปเมื่อเช้านะครับ 1 คันเนี่ยแบบนี้ภายในจะเป็นแบบนี้นะ มีเลขไมล์น้อยสุดตอนนี้อยู่ 50,000 นะครับ 50,000 นะ นี่รถตู้แซมเต็มปล่อยพรุ่งนี้แล้วนะครับแซมเต็มปล่อยพรุ่งนี้รถตู้นะครับ แล้วก็ที่แซมบอกเนี่ยจะมีเข้ามาต้นเดือนจะเป็นกลุ่มแบบนี้ครับ แต่คันนี้ติดจองนะครับ เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ แต่แซมคิดว่าน่าจะเป็นตัว 2.4 แน่เลย เพราะว่าถ้าเป็น 2.8 เนี่ย มันจะต้องติดตรงเนี้ย 2.8 นะครับ เนี่ยเป็น 4 ตัว E นะครับ E พัดนะ 2.4 แน่นอนตัว E พัดนะครับ 2.4 E พัดกำลังจะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ โดยประมาณก็สิ้นเดือนถึงต้นเดือนนะ แล้วก็มีคันนี้หลุดจองนะครับผมเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ปี 19 เลขไมล์อยู่ 78,000 นะ คันนี้สวยมาก เป็นไม่มีแครี่บอยนะครับ ปี 19 ราคาอยู่ 539 นะ ตัวนี้ 539 นะ ปี 19 นะครับ รถสวยมากนะแซมให้ดูคัสซีก่อน สวยจริง เนี่ยดำปื้ดเลยนะครับ เนี่ยดูคัสซี เอาไฟฉายก่อนเนี่ยดูคัสซีนะ โอ้คันนี้สวยจริงนะครับเนี่ยดูเนี่ยหลุดจองนะ คันนี้หลุดจองไม่ 78,000 นะครับผม 539 นะ เราก็จะมีหลุดจองอีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้ปี 19 เลขไมล์อยู่ไม่ข้าม 70,000 คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณน่าจะ 63,000 หรือ 68,000 นี่แหละ เนี่ยหลุดจองนะครับคันนี้นะ Smart Cab ราคาอยู่ 429 นะครับนี่นะ นี่ครับ อันนี้ ไม่แน่ใจเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ <coughs> แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกับคันเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่แซมยังไม่ได้ดูรถนะครับแต่แซมมั่นใจว่าคันนั้นสวยกว่าที่แซมบอกที่แซมชี้ให้ดูช่วงล่าง เป็นรถเดียวกันนะครับปีเดียวกัน ดูซิว่าติด ล็อกรถไหม ล็อกรถนะครับไม่เป็นไร ใครสนใจก็ทักมานะครับผม Ford Everest ก็มี Everest คันนี้เป็น Everest ปี 19 นะครับเลขไมล์ 130,000 รุ่น 2.0 ตัวเทรนนะครับเลขไมล์อยู่ 130,000นะครับราคา 700,000 นะคันนี้นะ Everest ตัวเทรนนะ ส่วน4ประตูตัวเตี้ยนี่ปี 19 นะต้องบอกก่อนปี 19 นะครับผม ส่วนอันนี้ติดจองไปแล้วครับ 1.6G ปี 20 เลขไมล์เพียง 9,000 นะครับติดจองแล้วนะเลขไมล์ 9,000 ติดจองแล้วยังมีอัลติสอยู่2อัลติสนี้ติดจองแล้วนะครับ แคปปี 2021 นะครับมีเข้ามาเลขไมล์หลักหมื่นราคาอยู่ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เนี่ย Smart Cab หน้าหล่อ นะครับราคาไงทักมาอีกทีนึง อัลติสก็ยังมีอยู่นะครับเนื่องจากว่าที่จอดรถข้างหน้าไม่พอนะครับก็ราคา 409 เหมือนกัน นะครับเนี่ยกลุ่ม 409 ทั้งหมด อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 38,000 คันนี้เลขไมล์ 38,000 นะ 409 4278 นะ 38,000 นะ มาดูคันนี้สิมีกุญแจอยู่บนรถด้วย โอ้แบตหมดซะละ เนี่ยภายในก็จะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ 1.6G คันนี้เลขไมล์ 148,000 นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวอันนี้จะเป็น Civic ไม่ใช่เป็น Accord Hybrid นะครับ รถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะต้องแจ้งก่อนนะ ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ แสนปลายหรือว่า 200,000 นี่แหละแต่รถสวยนะครับราคา300,000 กว่าเท่านั้นเองแต่ ไม่เยอะก็จริงแต่รถสวยนะครับแซมบอกเลยคันนี้นะรถสวยนะครับ มี City นะครับ ก็จะมีตัว 4ประตูตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์ 92,000 นะครับราคา 4 รู้สึกจะราคา 499 หรือไงเนี่ยแหละถ้าแซมจำไม่ผิดนะเลขไมล์ 90,000 นะครับ ส่วนนี้จะเป็น Smart Cab นะ ปี 21 ได้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อน รถล็อกไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แซมจะเข้าที่โกดังบางนานะครับเดี๋ยวแซมจะ ไปอัปเดตโกดังบางนากันบ้างนะครับว่ารถ มีอะไรสวยๆมีอะไร จอดกันบ้างที่โกดังบางนานะก็ตอนเนี้ย มันโล่งหมดแล้วที่เทพารักษ์นะครับเนี่ยโล่งเลย นี่นะครับ โล่งโจ้งเลย รอรถเข้าใหม่นะครับก็จะเป็น Vios ที่แซมบอกแบบเมื่อกี้นะครับกับ4ประตู prerunner นะครับ เกียร์ธรรมดานะ 4 wheel นะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับผมใครสนใจก็ ทักมาหาแซม add ไลน์มาก่อนได้เลยนะครับเพราะว่ารถพวกกลุ่ม 4 wheel ไปไวแน่นอนนะครับต้องออเดอร์แซมไว้นะครับถ้าเป็นกลุ่ม 4 wheel นะ พอถ้าเกิดให้รถลงแล้ว ลูกค้าจะมาดูรถเนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับต้องจองก่อนเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนจองแซมจะถ่ายรูปแล้วก็ดูรถให้ก่อนนะว่าสวยตรงปกไหมนะครับถ้าไม่สวยแซมก็บอกว่าลูกค้าไม่สวยแน่นอนนะครับสวยก็บอกว่าสวย โดนก็บอกว่าโดนเดิมก็บอกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม ก็คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้แซมเข้าที่ โกดังบางนานะ โกดังบางนาพรุ่งนี้แซมเข้าเดี๋ยวแซมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับฝากท้ายคลิปด้วยคันนี้4780นะ นี่ เลขไมล์ 78,000 รถสวยครับคันนี้ปี 19 นะแล้วก็มีแคปโฟ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เลขไมล์ 163,000 หรือว่า 7,000 นี่แหละราคา 529 นะครับแคป4 wheel ปี 20 เครื่อง 2.4 นะ โอเคครับผมคลิปนี้ ไปแล้วดีกว่านะครับผม มีเล็กซัสด้วย มีเล็กซัสอีกคันหนึ่งนะ ราคา 2 ล้านนะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันที่บางนานะครับเดี๋ยวแซมไปอัปเดตที่บางนาให้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ